นี่ดูไส้อุ้ย
อุ้ย
ฟันโอรสน้ำแดงโซดาที่กูกินบะจ่างอยู่ปะเนี่ย เดี๋ยวไป เอ เอส เอ็ม อาร์ บัตร แปดพันห้าร้อย ให้ฟัง
อ่ะ
กัน อี
ไม่ต้องกิน
ตัวเดี๋ยวบ้า
โย่สวัสดีทุกคนนะครับเหมือนเดิมครับวันนี้มีของกินเด็ดๆเผ็ดๆมารีวิวกันอีกแล้วอ่ะแต่ก่อนอื่น มาอัปเดตเรื่องต้นละหมากรากไม้ก่อน ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว อ่ะสถานการณ์ตอนนี้คือเราใช้เพื่อนๆของเขานะครับต้นไม้เหนี่ยวรั้งเหนี่ยวดึงฉุดไว้ขึงสี่ด้านเลย
มาลุ้นกันว่าเขาจะสามารถกลับมายืนตั้งตรงได้เหมือนเดิมไหม
เฮ้ยเราว่าได้
มีคนแนะนำมาเหมือนกันว่าให้เอาเหล็กเนี่ยมาเข้าเฝือกค้ำยันนะคะ เดี๋ยวจะลองหามาทำดูเหมือนกัน
เออ มาที่คอนเทนต์วันนี้เรามีของกินดีๆมากมายมารีวิวกันอีกแล้ว
ปกติเราจะไล่จากแปลกน้อยไปแปลกมาก แต่วันนี้ขอไล่จากของคาวไปของหวานได้ไหม
ได้เพราะมันนี้มีของคาวด้วย
มีของคาวตั้งสองอย่างส่วนที่เหลือของหวานหมดเลย
อืม อ่ะมาเริ่มที่อันแรก
อันแรกอันเนี้ยเขาอุ่นมาให้เราแล้ว เพราะว่าล็อกสั่งมาแบบ Delivery นะ
จริงๆอ่ะมันเลือกสั่งแบบไม่ต้องอุ่นก็ได้แต่ว่าฉันลืมติ๊กไงเขาเลยอุ่นมาให้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจริงๆมันจะมีแบบว่าอ่า มาเริ่มต้นที่อันแรกเป็นยำหมูยอปลากรอบ
ฟังดูแซ่บ
อืม
มันยังปลากรอบอยู่ไหมหรือปลาเหนียวปลาเหี่ยว
ไม่รู้อ่ะเช้งเดี๋ยวคนให้คนผู้ดูดูสิ
วิปลากรอบเยอะอยู่นะ
อืมห้าสิบเก้าบาทก็ถือว่าราคาไม่ได้ถูกนะจริงๆมันมีอีกอันหนึ่งที่เป็นอ่ายำขนมจีนนะครับแต่อันนั้นหมด
เอออันนั้นน่าแซ่บเหมือนกัน อ่ะ มาลองชิมดูนะ อ่ะเหรอ
อ้าว
กลัวเผ็ด อ่า
ตวงติงเนี่ย
อือหือปลาเหนียว
คือมันทิ้งไว้นานแป๊บนึงมันก็เลยค่อนข้างที่จะมีความเหนียว
อืม แต่รสชาติอะเจ้มจ้นดีนะสะใจ
รสชาติน้ำยำใช้ได้นะเอาจริงอืมเริ่มเผ็ดแล้ว
สำหรับเราอะถือว่าค่อนข้างเผ็ด แต่ว่าอร่อยอยู่
อืม อืมอร่อยอยู่
อืม
อันนี้คือเราจ่ายตังค์ซื้อเองทั้งหมดนะครับไม่มีการสปอนเซอร์ใดๆเพราะฉะนั้นรีวิวแบบไม่เกรงใจแบบเป็นกลางที่สุดแบบไม่ปล่อยเกรดให้เท่าไหร่ดี
ห้าสิบเก้าบาทปริมาณประมาณนี้
อืม
ได้อยู่ เจ็ดจุดสามสองสี่แล้วกัน
โอเคถือว่าแกอยากได้นะถ้าเกิดว่าอยากกินยำแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยแล้วแถวบ้านไม่มีร้านยำ
แนะนำว่าหาเส้นมาใส่เพิ่มมาเอามาม่ามาใส่อย่างเงี้ยกำลังดีเลย
จริงๆฉันสั่งผิดฉันอยากกดสั่งขนมจีนยำหมูยอแต่ว่าฉันสั่งผิดเป็นอันนี้
เอาสรุปไอ้ขนมจีนมีของเหรอ
นี่
เข้าใจว่าหมด โทษถัง
อ่ะไม่เป็นไรไปอย่างต่อไป
อย่างต่อไปเนี่ยมันคือซูชิอันใหม่ในเซเว่น
อืม
มันคือซูชิแซลมอนย่าง ราคาเท่าไหร่นะ
สี่สิบสอง บาท อุ๊ย อันนี้แอบแรงนะ เพราะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าซูชิสองคำซูชิโร่สี่สิบบาทนะ
แต่บางคนก็เขาก็ไม่สะดวกมาซูชิโร่ไง
อ่าจริงเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงสี่สิบสองบาทมันจะคุ้มไหม เป็นแซลมอนย่างซอสนะทุกคน
เออเขาไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่หน้าไปทางเข้าไปอีกทาง
เดี๋ยวเราให้ดูปริมาณกัน นี่นะครับ
ชิ้นประมาณนั้น
อืม อ่ะ ถ้าเป็นปลาอย่างเดียวก็จะหนาประมาณนี้ อ่ะ นี่
ถือว่าโอเคนะขนาดใช้ได้อยู่
อืมใช้ได้ใช้ได้ มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ ซูชิ
แซลมอนย่าง
นี่ตัวกินแซลมอน
เอา ข้างหลัง นี่กูกินบะจ่างอยู่ปะเนี่ย
เป็นข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวมันแฉะมันไม่เป็นเม็ดแล้วอะ
อืมบะ
มันเป็นบะจ่างอะ
บะจางอืมตัวแซลมอนโอเคนะ
ตัวแซลมอนโอเค
ตัวแซลมอนกับซอสอะโอเคนะ
แต่ข้าวไม่ใช่ซูชิมันคือบะจ่าง แล้วด้วยความที่มันเป็นเมนูซูชิเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตหักคะแนน
อืม
หกจุดแปดเจ็ดสาม แล้วกัน
ดีทุกอย่างแต่ข้าวเป็นบะจ่างไปหน่อย
ข้าวแม่งรวมเป็นเนื้อเดียวอีกนิดจะเป็นโมจิแล้วอะ
อืม ใช่ ไปอย่างต่อไปจะเป็นของหวานหรูๆแล้วคราวนี้
บะจ่างติดฟันขอไปออกก่อนนะ
<laughs>
ช่วงที่ผ่านมาขนมไข่ fever มากนะคะโดยเฉพาะแบรนด์ที่ชื่อแบรนด์หาบอะยังไม่เคยกินเลยอยากกินเหมือนกัน
อ่า เราเห็นในตอตอบ่อยมาก
อืม
อืม
พี่เซเว่นเขาก็ไม่น้อยหน้าค่ะมีขนมไข่เป็นของตัวเองเหมือนกัน
แต่มันเป็นขนมไข่ไส้ครีมด้วย
น่าสนใจ
ราคาสามสิบห้าบาทครับมาเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
สามสิบห้าบาทมีสี่ชิ้น
เออ
ยังไงแกะไป กินหมูยอ
แกะไม่ยากเท่าไหร่
อืมกินยำแล้วต่อด้วยขนมไข่
อืมหอมหอมนะหอม
ไม่กินแต่ยำ
<laughs>
นี่ดูไส้อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยครีมแน่นอยู่นะ
เยิ้มโบรบราออกมา
ว้าวบราโบอ่ะแบ่งกันคนละอันเดี๋ยวเทรนเนอร์ลองให้
ว้าวอืม
อืมครีมดีมากอะ
มากเลยเหรอ
ดูดิอุ้ยครีมโคตรดีอะครีมไหลย้อยมากอะ
อืมครีมดีแต่ว่าเนื้อแป้งอ่ะอันนี้ไม่เหมือนขนมไข่ที่เรากินตอนเด็กๆนะแป้งมันนุ่มกว่า
ตัวแป้งค่อนข้างจะร่วนๆนิ่มๆฟูๆเบาๆไหลๆ
อืม อ่ะ
แล้วตัวแป้งอะไม่ค่อยหวานแต่ไส้อะมีความหวานนิดนึงอุ๊ยอร่อย
อร่อยอันนี้ดีอันนี้ให้ เจ็ดจุดแปดห้าเก้าไปเลย
โอเคเลย
อืม
ผ่านอยากอยากกินอีกเลย
เอออยากกินอีกเลยอ่ะอันต่อมาเป็นขนมแบบเรียกว่าเป็นขนมสามัญประจำบ้านอ่ะ
เป็นขนมที่ทุกคนน่าจะเคยกินแต่รสนี้เชื่อว่าไม่น่าจะเคย
ฉันก็ไม่เคย
แกมันคือฟันโอรสน้ำแดงโซดา
เออหลอดใช้คำว่าหลอดหรือแท่งเดียว
ซอง
ซองนี้สิบสองบาทไม่แพงเลยไม่แพง
น่าสนใจอยากรู้มันจะเป็นไงอ่ะ
อ่ะ
คือมันต้องซ่าๆด้วยไหมอ่ะเพราะมันเป็นน้ำแดงโซดาไง
นั่นดิมันต้องซ่านะไม่ซ่านี่ปรับนะ
ถ้าไม่ซ่านี่หักคะแนนนะเพราะคุณออกตัวแรงว่ามันคือน้ำแดงโซดา
ใช่ ใช่ ดูผิวเผินแล้วก็เหมือนฟันโอธรรมดาแต่ไส้เป็นสีแดง
นี่เป็นฟันโอที่ไส้ข้างในเป็นสีแดงๆแบบนี้
เออแล้วกลิ่นใช่เลยกลิ่นแบบ กลิ่นน้ำแดงอ่ะ
ฉันคิดไปเองไหมนะทำไมมันดูเล็กลง
เออเท่านี้แหละ
หรือเราโตขึ้นวะล็อก
เราน่าจะตัวใหญ่ขึ้น
อืม
หืม
กินน้ำแดงเฮลบอย
กลิ่นน้ำแดงอะใช่แต่กำลังหาโซดากูอยู่ อุ้ยอุ้ยปลายลิ้น
มีเย็นๆอืม
มันมีเย็นๆแต่มันเป็นทางมิ้นท์มากกว่ามันไม่ค่อยโซดานะ
มัน feel เหมือนไอ้ผงป๊อแปะที่ไม่เปาะแปะ
อ่ะคล้ายๆนิดนึงแต่ว่าไม่ค่อยโซดาเท่าไหร่
ไหนลองแงะกินแบบแรงๆเลย
อ่ะลองกินแต่ครีมอย่างเดียวดูนะครับ
อืมอยากรู้
อืม
นี่มันมีความเย็นๆแตกๆนิดหน่อย
ถ้ากินแต่ครีมอย่างเดียวมันจะมีความป๊อปแปะเออมีความป๊อปแปะนิดนึง
โอเค
อ่ะโอเคโอเค
ถือว่า เป็นน้ำแดงโซดาจริงๆ
อืมอันนี้โอเคโอเคให้ เจ็ดจุดสองสามหก แล้วกันโอเคอยู่ถือว่าไอเดียรสชาตินี่ใช้ได้แปลกใหม่ดี อันต่อไปมันเป็นเครปกรอบนะทุกคนยี่สิบสี่บาทแต่ว่า
หน้าตามันแอบดูเหมือนโตเกียวในกรอบ
เออที่เราคุ้นเคยที่มันแบบลงกระทะแล้วมันแบบทำเหมือนโตเกียวห่อๆนั่นน่ะ
มาชิมดูซิว่ามันจะเป็นยังไงชิ้นดูเล็กๆพอดีกินอยู่เหมือนกัน
อุ๊ย
ไหนดูซิ
อืมนี่แน่ดอลลี่หนึ่งที
ชิ้นโอเคนะปุ๊กปิ๊กพอดีคำกินแล้วไม่ค่อยรู้สึกผิดเท่าไหร่สามสิบป้าย กรอบมาก
อืม
อือหือเดี๋ยวไป เอ เอส เอ็ม อาร์ บัตรแปดร้อย
บัตรแปดร้อยแล้วยืนด้านหลัง
เอาใหม่เดี๋ยวไป เอ เอส เอ็ม อาร์ บัตร แปดพันห้าร้อย ให้ฟัง
อ่ะ อืม
อะไรนะ บัตร สองหมื่นสี่ เหรอโอเคแป๊บนึง
อะไรนะบัตรห้าหมื่นแปด พอพอแล้วพอพอไอ้กุยกุยกรอบๆติดเต็มไมค์กล้องเลย
ขอเอาแทรกออกจากไมค์บูมก่อน
สำหรับรสชาติถ้า ใครที่เคยกินเนยกรอบหรือกินเนยกรอบเป็นประจำเนี่ยอันนี้มันจะ
บางกว่าอืม
เบาบาง และก็จางกว่า
แต่แก้ขัดได้อยู่
อืมแก้ขัดได้อยู่มันจะมีความหอมเนยจางๆแล้วก็เคี้ยวกรุบๆแค่นั้นแหละ
ก็โอเคนะเท่าไหร่ดีอะ
อ่า หกจุดแปดเก้าเจ็ด แล้วกันอันนี้
มา อันต่อมาน่าจะไม่กรอบน่าจะดูชุ่มฉ่ำอยู่
วิอันนี้น่ากินมากเห็นแล้วไม่หยิบไม่ได้จริงๆ อะไรตีฟันดาบ
เฮ้ยอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
พาย
ว้ายสตรอเบอรี่
ขอแยกกระโดดถีบเฮ้ย
เขาคือพาย double สตรอเบอรี่
ยี่สิบห้าบาท
ไม่ใช่แค่สตรอเบอรี่แต่เป็น double สตรอเบอรี่
อ๋อคือแบบสตรอเบอรี่ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกด้วย
โอ้
หู
วิดูดีอยู่นะ
มันดูดีมากดูดีมากเลยหนักมากทุกคน
วิเสียดายช็อกโกแลตติดตรงนี้
มีข้อสงสัย
อือฮึ
ทำไมเขาไม่เคลือบมาทั้งอันเลยวะ
ไม่ให้หมาถาม <laughs> มันเป็นสไตล์การตกแต่งเป็นแฟชั่น
เอาไว้ให้ใครถามนะ
ให้หมาถาม
ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินโทษฐาน <laughs> ไม่ต้องกินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรีวิวครับทุกคนอันนี้อ่ะมารีวิวรสชาติก่อนนะครับมา อุ้ยอืม จบโฟกัสกล้องเซฟ อืมเห็นใจไหมทุกคน เยิ้มเรอะบะใช้ได้
วิ
อืมอร่อยเลยสตรอเบอรี่เต็มคำมากข้างนอกเป็นแบบว่า white choc เคลือบไว้มี crumble กรุบๆด้วย
กินข้างล่าง <laughs> โอเคเลยสำหรับคนที่ชอบสตรอเบอรี่อ่ะ
อืม
มันไม่ใช่พายกรอบนะทุกคน มันพายนิ่มๆ
เอ้ยแต่เราว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปเข้าเตาอบมันน่าจะกรอบได้แต่ว่าอันเนี้ยไม่น่าจะกินแบบนั้นได้เพราะว่าเขาเคลือบไอ้ช็อกโกแลตมาแล้ว
รับผิดชอบของตัวเองเองเลียไปแล้วทั้งงานนี้บ้า
อ่ะอันนี้ในฐานะที่คนที่ไม่ได้ชอบสตรอเบอรี่ที่เป็นของหวานนะ ให้เลย แปดจุดสามสามห้า
จริงเหรอชนะทั้งหมดที่ผ่านมาเหรอ
อืมชอบชอบมากเลยอันนี้
โอเคยังมีผู้ท้าชิงอีกสามอัน มั่นใจว่า top score ของเราอาจจะอยู่ในสามอันนี้
อ่ะ
อันนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นตานะเพราะว่าในเซเว่นมันเคยมีเหมือน molten chocolate แล้วอะแต่อันเนี้ยเป็นของโบเบเกอรี่ collab กับเฮอร์ชี่
ใช่มันดูแบบมันดูอร่อยมากอ่ะเราไม่หยิบไม่ได้จริงราคาสามสิบเจ็ดบาท น่ากินจัดๆน่ากินอย่างแรง
โหแค่เปิดกลิ่นช็อกโกแลตคือแบบฟุ้งออกมาเลยอะ
มาเดี๋ยวเช้งที่ตักแบบสวยๆให้ดู ทำไร
แต่กันสวยๆ
ตุ้ย มาถึงตักเค้กเว้ย
อ่ะลองอุ๊ย นิ่ม โอ
โอ้
้
น่ากินมากน่ากินมาก เอามามามาชิม
มา แล้วแล้วนี่จะละลายอยู่แล้วรอกันเนี่ย กัน โต๊ะแซ่บ
ไม่เป็นไร
ไม่อีโสโครกลองตรงนี้มันเช็ดน้ำยาไปแล้วไม่เอาสกปรกตักช้อนไม่ มาคำป้าย อ้าว
อืมละลายในปากอร่อยมากมาก
ช็อกโกแลตเข้มข้นกำลังดี หายไปเลยเข้าปากปุ๊บหายไปเลย
อืมแทบไม่ต้องเคี้ยวอร่อยช็อกโกแลตเข้มข้นจริงๆไม่หวานเลี่ยน
ช็อกโกแลตเลเวอร์
อือหือ
กลับไป
อือหือ
แต่ตักดีๆตกโต๊ะแล้วมันเสียดาย
อันนี้เอาไปเลย แปดจุดเจ็ดแปดเก้า อร่อยมากมาก
แปลว่าตอนนี้อินี่นำอยู่ดิ
ใช่อันนี้นำอยู่เพราะว่าเราเป็นคนรักช็อกโกแลตมากนะครับก็จะลำเอียงนิดนึง
แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ล็อกรักกว่าช็อกโกแลต
อืม
นั่นก็คือ cookie and cream และอันเนี้ย คือ วาฟเฟิล
แป๊บนึง
ครีมฮะ
แป๊บนึง
ไม่ ไม่จะเก็บก่อนเลย
คือถ้าใครเปิดมาดูอ่ะแบบเปิดมาดูกลางคลิปอ่ะเอ้ยช่องนี้มาทำเปื้อนต่อหรือเปล่า ขอเช็ดแป๊บนึง
มันไม่ใช่กี้ นี่คือผู้ท้าชิงอีกอันหนึ่งที่น่าจะได้คะแนนดีนะก็คือวาฟเฟิลโอรีโอนั่นเอง
ราคาสามสิบสองบาทครับทุกคน
จริงๆมันมีตัวที่มันเป็นขนมปังด้วยนะไอตัวที่มันเป็นขนมปังก็น่ากินขึ้นภาพให้ดูอันนี้ น่ากินมากแต่ว่าหาไม่เจอ หรือหรือลูก เปิดที่นี่
อ๋อ โอ้ไม่ต่างกันเท่าไหร่วิมันเป็นอย่างนี้เลยครับทุกคน นี่โอริโอวางเรียงเป็นแถว มันจะเป็นตัวแบบวาฟเฟิลแซนด์วิชที่แบบนิ่มๆแน่นๆอย่างนี้นะทุกคน
ไหนมาลองบีดูซิ
โอ้
โอ้โห โอ้โห
อู้อุ้ย
โอ้โห
ครีมเยอะอยู่นะ
ทุกคนมันค่อนข้างนิ่มนะร่วนด้วย
กลิ่นโอริโอหอมมาก
อืม อืม ครีมข้างในอร่อยมากอะ
อืมอร่อยเลย
แต่ตัวแป้งวาฟเฟิลแอบแห้งคอไปนิดนึง
อ่าใช่อืมแป้งวาฟเฟิลมันจะไม่ชุ่มฉ่ำเท่าไหร่นะครับมันจะค่อนข้างที่จะแห้งนิดนึง
แห้งคอใช้ได้เลยนะ
อืม
เอาละสิเหรอ
อุ้ยแต่ว่าเราว่ายังไม่สามารถก้าวข้ามช็อกโกแลตอันเมื่อกี้ได้ยังไม่ move on
เฮอร์ชี่เมื่อกี้โดนหว่าใช่ไหม
อืมเอาไป แปดจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง พอ
เพราะว่ามันแห้งไปนิดนึง
นิดนึงขอตัดคะแนนความแห้งนะครับแต่ว่ารสชาติดีอร่อย
โอเคกูต้องการน้ำ ติดคอ
<laughs> เออมันค่อนข้างติดคอนิดนึง
อันสุดท้ายเป็นอันที่น่ากินที่สุด มีโอกาสเป็นแชมป์สูงมาก นี่มันคือโรพาเมซานชีส
ราคาสามสิบห้าบาท
เขาบอกว่ามันเป็นโรลเค้กพาเมซานวิปครีมชีสอะชื่อเต็ม
คือโรลเค้กแบบเนี้ยจริงๆเราเห็นหน้าตากันจนเบื่อแล้วบ่อยมากแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบพาร์เมซาน
ๆพี่จะเก็บซากช็อกโกแลตไว้กินพรุ่งนี้เหรอ
จะไปบอกเขาทำไมแล้วก็นิดๆหน่อยๆไง
คนดูดูก็เห็นนี่มันติดอยู่ที่นิ้วเนี่ยทำไมเป็นเด็กอ้วนแบบนี้นะไปล้างมือ
เสร็จแล้วออกละ อืมเขาเป็นตอนๆมาให้
มันเป็นโลเหมือนแยมโลโหตอนตอนเอาซะ
มันเป็นตอนๆสามชิ้นไง
มันเป็นโล ลุ้นลุ้นระทึก ทุกคนดู แกดูความน่ารักปุ๊กปิ๊กนี่ดิ ดึงดึง Look at that อุ้ยดูดีมาก ช่วยช่วยช่วยเอาไปก่อนที่มันจะเละไปมากกว่านี้เร็วแล้วเข้า
อ่ะมาหนึ่งตอนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ไงบอกว่าต้องจับเบาๆมันอ่อนปกเปียกมันโยบยาบอยู่
ครีมเขาแบบยุบเบ้มากเลย
เอามา ว้าย
อืม
ครีมอร่อยอ่ะ
โอเค
อืม
อืม
ว้ายแป้งก็ดีครีมก็ดี
คือมันเป็นเค้กโรลที่หวานหอมกำลังดีแล้วก็มีกลิ่นพาร์เมซานชีสทำให้มันเข้มข้นขึ้นมากๆนะครับเออเข้าใจแล้วว่าโรลเค้กพาร์เมซานที่เขาหมายถึงคืออะไร
ถ้าทุกคนกำลังเข้าใจว่าแป้งมันจะเป็น feel เหมือนแยมโรลเป็นแป้งแบบ spongy no
ชุ่มฉ่ำมาก
แป้งมันแบบหนึบหนึบนุ่มๆแล้วไม่ได้หนาแบบหนาเอาโล่อะกำลังดีความหนากำลังดีครีมก็กำลังดี
ไม่แห้งคออืมดีอันนี้เอาไปเลย
อุ้ย เก้าจุดหกหกห้า
อ่ะ <laughs> อ่ะอร่อยครับสมคำรอคอยแล้วก็เป็นโจ๊กเกอร์ของคลิปนี้เลยจริง
ไว้อันนี้ดีมากจริงๆอ่ะ
ๆอืม
โคตรอร่อยแต่โอเคแบบ น้องเขาปุกปิ๊กมากเลยนะ
ใช่
อันแค่นี้เองเนี่ย
ก็จะหมดแล้ว
ก็แบ่งกันกินดีๆอย่าแย่งกินกันเหลือชิ้นสุดท้ายด้วย
อืม มาสิ มาสิ
<laughs> ตัวเดี๋ยวมัน มันอมหัวแม่พ่องเลยไป
แถวนี้มันเถื่อนทุกคนต้องมันต้องไวมันต้องดิบด้วย
นี่ อืม ย่า อี
และสำหรับผู้ชนะของคลิปนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยครับ
อันสุดท้ายของเราเมื่อกี้นั่นแหละ เหลือแต่ซากแล้วค่ะทุกคน แนะนำให้ทุกคนไปหามาตามถ้าเกิดกลัวว่ามันจะไหลบือบาเหลวเกินไปก็แช่ตู้เย็นสักนิดหนึ่ง
อืมล่าสุดไอ้มาการองที่เราเคยรีวิวไว้ได้ข่าวว่าตอนนี้หากินไม่ได้แล้วนะครับ
คืออยากกินอีกรอบหาไม่เจอสักที
<laughs> มันหมดตลอดขาดตลาดมากๆอืม
เข้าใจเพราะมันอร่อย ยืนยันคำเดิมว่าอีอีมาการองครีมชีสสามสีนั้นอะอร่อย
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันไปหาลองตำกันดูได้นะครับทุกคนอืม
นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบนะอยากให้เราตามหาเมนูของกินเวท อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
ขออนุญาตไปหากบก่อนกบมันอยู่ในบ้านได้ยังไง เอ้ยเนี่ยแถวนี้เหรอ เป็นนะ สังเกตไหมว่าคลิปนี้มีอะไรหายไป เด็กๆไม่อยู่ เพราะว่าโดนทำโทษโดนเจเจทำโทษ วันนี้อีแฟงฉี่ผิดที่ผิดทางอีแฟงออกมาฉี่หน้าบันไดห่วงเล่นออกมาเล่นแล้วไม่ยอมกลับเข้าไปฉี่ในห้องน้ำฉี่แตกก็เลยทำโทษนะคะทุกคนเด็กๆก็เลยอยู่ในห้องไม่ได้ออกมาเล่น